ช่วยกันติดตามข่าวนี้หน่อย คลิปนี้ ห้า ล้านวิวค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งกับเพื่อนไปดูเสือ ก็คือทำนั่งร้านจะส่องเสือ
อ๋อ
แต่กลางดึกอยู่ดีๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งชัดมาก คือไม่ได้เป็นวิญญาณด้วยนะ มาเดินอยู่ตรง นั่งร้านด้านล่าง ตามพรานบอกก็คือพรานบอกว่าอย่าทัก
อ๋อ
อย่าลงไปดู ไม่งั้นจะกลายเป็นเสือสมิงพราย
อุ๊ย โดดขึ้นมาด้วย
เราก็ไม่ได้คิดว่ายุคนี้มันจะมีเรื่องนี้แล้ว
อ๋อ
แต่คลิปนี้ ห้า ล้านวิว เอาจริงๆก็ชัดไปนะ
หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ เฮ้ย มันจะขึ้นห้าง เฮ้ย เฮ้ย